รายงานการฝึกประสบการณ์สำนัก กอง ส่วนกลาง ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กลุ่มปฏิบัติการที่ สี่ สังกัดกองนโยบายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline. Giants and the catwalk step over my textile. I got the
สมาชิกคนที่หนึ่ง นายทัศนะ วิเศษพันธ์ สมาชิกคนที่สอง นางสาวกวินภัทร อรรถปัน สมาชิกคนที่สาม นายพิทักษ์ สุรัมย์ สมาชิกคนที่สี่ นางสาววรรณภา ภูโสภา สมาชิกคนที่ห้า นายไพอีซิล เจ๊ะอาแซ สมาชิกคนที่หก นายวิเชษฐ์ นนท์แก้ว
กองนโยบายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การวาดภาพเกี่ยวกับบทบาทภารกิจของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การฝึกประสบการณ์ในส่วนงานต่าง ๆ พร้อมนำเสนอองค์ความรู้ที่ได้รับ กองส่งเสริมการป้องกันสาธารณภัย เรียนรู้การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้หน่วยงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ ศึกษาและเรียนรู้อุปกรณ์ชนิดต่าง ๆ ในการค้นหาและกู้ภัย ส่วนปฏิบัติการพิเศษ
กองมาตรการป้องกันสาธารณภัย การฝึกประสบการณ์ในการเขียนแผนงาน โครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ในการก่อสร้างและปรับปรุงสิ่งก่อสร้าง ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เข้าร่วมการฝึกอบรมการปรับปรุงเว็บไซต์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศึกษาและเรียนรู้อุปกรณ์วิทยุสื่อสารแต่ละประเภทและการใช้คลื่นความถี่ที่ถูกต้อง กองบูรณาการความปลอดภัยทางถนน ศึกษาและเรียนรู้การใช้ระบบรายงานข้อมูลอุบัติเหตุทางถนน อีรีพอร์ต
สำนักวิจัยและความร่วมมือระหว่างประเทศ ศึกษาและเรียนรู้ผลงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝึกสรุปผลงานวิจัยเพื่อเสนอผู้บริหารให้กระชับ และการเขียนบทบาทหน้าที่ ภารกิจ ของสำนักวิจัยและความร่วมมือระหว่างประเทศในอุดมคติ กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย เรียนรู้ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
Just trying to be a good boy, mama.
ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
But all my friends wanna ski all summer.
ศึกษา
If I get lost, I'm the one to blame.
และเรียน รู้ ระบบ การปฏิบัติ งานของศูนย์เตือนภัยพิบัติ แห่งชาติ
'Cause I keep finding myself.
ฝึกประสบการณ์การเฝ้าระวังการเกิดสึนามิและรายงานสถานการณ์ประจำวัน
ศูนย์อำนวยการบรรเทาสาธารณภัย การฝึกประสบการณ์การร่างหนังสือราชการ การฝึกประสบการณ์การรายงานสถานการณ์ประจำวันในรูปแบบอินโฟกราฟิก สถาบันพัฒนาบุคลากรด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การฝึกปฏิบัติการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพและการใช้เครื่อง เอ อี ดี การฝึกประสบการณ์การเผชิญเหตุเพลิงภายนอกอาคาร การฝึกปฏิบัติการสวมใส่ชุดดับเพลิง การฝึกปฏิบัติในการใช้เชือกในงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การฝึกปฏิบัติการใช้ถังดับเพลิงและการระงับอัคคีภัยเบื้องต้น การฝึกปฏิบัติระเบียบแถว กายบริหาร และการออกกำลังกาย
จากการฝึกประสบการณ์ภายในสำนัก กอง ส่วนกลาง ทำให้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ ภารกิจ ในภาพรวมของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ว่ามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของประเทศ ในด้านการจัดทำแผนแม่บท วางมาตรการส่งเสริม สนับสนุน การป้องกัน บรรเทา และฟื้นฟูจากสาธารณภัย โดยกำหนดนโยบายด้านความปลอดภัย สร้างระบบป้องกัน เตือนภัย ฟื้นฟูหลังเกิดภัย และการติดตามประเมินผล และได้รู้จักพี่ๆบุคลากรของส่วนต่างๆ ที่เมตตาถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์ต่างๆ และถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน เพื่อต่อยอดการทำงานในอนาคต